โค้ชเขาก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองอะนะพี่นะ ถูกไหมแต่ทีเนี้ยมันก็ประเด็นถ้าเรายกตัวอย่างอย่างบอลหญิงอะนะ
ครับ
มันก็กลับมาคุยกันอีกแล้วว่าโค้ชญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็คิดว่าสิ่งที่เขาทำอะนักบอลไทยมันเหมือนนักบอลญี่ปุ่น คือเอาใครมาเล่นก็ได้
<laughs>
ถูกไหมนี่คือสิ่งที่เขาคุยกันในห้องประชุมนะ
อันนี้คือเรื่องหนักใช่
เรื่องนี้ต้องคุยกันแล้วเนี่ยต้องถกกันแล้ว
เขา
เข้าเรื่องนี้เลย
ก็เชื่อมั่นว่า ก็เหมือนนักบอลญี่ปุ่นอะเอาใครมาก็ได้แล้วก็คิดว่าพอจบภารกิจแล้วเนี่ยนักฟุตบอลอันนี้พูดถึงผู้ชายด้วยนะรวมๆกันไปนะ
ครับ
คือนักฟุตบอลมันก็ดูแลตัวเองได้ความเป็นมืออาชีพมันต่างกันถูกไหมวัตถุดิบมันต่างกันแล้วตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดอะผมว่าโค้ชที่จ้างมาเนี่ย มันก็ต้องรู้ว่าวัตถุดิบมันต่างกันนะ
ครับ
คุณก็ต้องปรับตัวให้ได้นะ และสำคัญที่สุดเหมือนที่ผมพูดไปจ้างมาเพื่อทำให้มันดีขึ้นนะ ไม่ได้จ้างมาแล้วบอกว่ามันแค่นี้มันทำไม่ได้ถ้างั้นไม่ต้องจ้างมา
ใช่คือเลิกไปโทษนักบอลคือนักบอลเป็นกลไกหนึ่งที่มันไม่ดีเนี่ยเราพูดอยู่แล้วว่ามันไม่ดีแต่ไม่ใช่ว่าไม่ดีทั้งหมด
ถูกไหม ใช่ ใช่
ฉะนั้นบางคนที่มันดีมันไปต่อได้เนี่ยคุณเป็นโค้ชคุณต้องใช้เพราะสุดท้ายกลับไปที่คำที่พี่เบิ้ลบอกเนี่ยนายกสมาคมพูดเองนะ
อ่า อืม
คุณแป้งพูดเองว่าสุดท้ายเนี่ยมันคือความเข้าใจของโค้ชว่าโค้ชญี่ปุ่นตอนนี้คือเรื่องเดิมเลยซึ่งวันนี้มันก็กระเทือนมาถึงอิชิอิด้วยตอนนี้มันไม่มีหรอก Thailand Way ถูกไหมเพราะมันอยู่ที่ฮัสซันแล้วฮัสซันต้องมาดำเนินการที่เพิ่งให้สัมภาษณ์ล่าสุดไปเนี่ย คุณก็ต้องไปดำเนินการมาหาวิธีการว่าแต่ละหัวข้อมันจะเป็นยังไงแล้วหลังจากนี้ก็ค่อยไปตรวจสอบโค้ชเอาแต่ณวันนี้ที่มันยังไม่มีเนี่ยอิชิก็ต้องกลับไปทบทวนแล้วว่าอย่างที่พี่ธงพูดอ่ะก็แนวทางที่เขาเคยเล่นเขาเล่นยังไงอ่ะเอาแบบนั้นกลับมาให้ได้ก่อน เอาที่เราเห็นว่าอิชิเคยทำบุรีรัมย์แบบนี้สมุทรปราการแบบนี้ประมาณนั้นอ่ะให้มันเกิดขึ้นในทีมชาติไทยก่อนเพราะตอนนี้มันยังเป็นแบบนั้นไม่ได้
แต่อย่างฟุตบอลหญิงก็อย่างที่เจพูดมันก็มีรายละเอียดอีกอะมันจะไปบอกว่าโค้ชญี่ปุ่นอย่างเดียวก็ไม่ได้ทีมบอลหญิงนี่ก็มันก็พลาดเองเรื่องกติกาเรื่องกฎที่มันไม่แม่นมันก็เลยกลายเป็นประเด็นอยู่อะไรเงี้ย
ครับ
นะครับผมว่ามันก็หลายอย่างนะคือจะไปอยู่ที่โค้ชแล้วมาบอกว่าเป็นเวอย่างเดียวอะผมว่ามันภาพรวมทั้งระบบอะมันควรจะเป็นการบริหารจัดการที่มันไปในทิศทางเดียวกันมากกว่า
แต่ดีผมว่าสมาคมทำแบบนี้ถูกต้องแล้วคุยแล้วให้เขาไปต่อเนี่ย